สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่สิบเก้าเดือนสองปีหกสี่ ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ ก็สิได้มารีวิวสินค้าใหม่ๆให้ได้ชมกับผมพร้อมโดยรายละเอียดสินค้าก่อนจัดส่งนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจัดแพ็คสินค้าครับผมกำลังจัดแพ็คสินค้าก็ถือโอกาส มารีวิวให้ลูกค้าที่สั่งเขามาได้ชมกับผมนี่ฮะ เพราะว่าเป็น รายละเอียดที่ทางค่ายเซียนคืนสิจัดส่งในรอบเช้าตัวนี้เป็น ลูกค้าโทรเขามาครับผมลูกค้าโทรสั่งลังเก็บมาสิบอัน อ่าลูกค้าก็บ่ได้ติดต่อทางเฟซทางไลน์ก็คือ ลูกค้าบ่ได้เห็นรายละเอียดครับผมแต่ว่า ลูกค้าก็ชมรายละเอียดทางช่องทาง YouTube นี่ฮะทางค่ายเซียนขืนมุสลิมก็ถือโอกาส รีวิวแจ้งให้ลูกค้าที่สั่งเข้ามาได้ชมครับผมก่อนจัดส่งนี่ครับ ลูกค้าก็สิได้เบิ่งรายละเอียดทางช่อง YouTube ครับผมเป็น ลังเก็บสิบอันครับผมลังเก็บสิบอันเนี่ย รายละเอียดเนื้องานความชัดเจน ตะเข็บคางกับตามภาพข้างหน้าที่ท่านเห็นเลยครับผม เนี่ยตัวนี้ ดึงแน่นครับผมตัวนี้ รับประกันรายละเอียดสินค้าให้เลยครับตามภาพที่ท่านเห็นสังเกต ตามตะเข็บคางก็ได้ครับผมนี่ฮะตะเข็บคางนี่คือสิตรงกันครับผม บ่ได้เป็นยัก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  นี่ฮะก็ ใส่สายตาตัดสินแหละครับผมสายตาของท่านที่ท่าน เบิ่งท่านชมนั่นก็ ถูกใจหรือว่า นี่ฮะที่สั่ง ไปใส่เองหรือว่าเปิดขายก็ทักเข้ามาได้ครับผม เปิดขายอยู่ที่อันละ นี่ฮะสิบอันนี่ สามร้อยบาทครับผมสิบอันสามร้อยบาท สามอันหนึ่งร้อยบาท นี่ฮะสามอันก็หนึ่งร้อยบาท ราคาพิเศษกับสิบอันก็ตกอันละสามสิบบาทครับผม ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ก็สิจัดรวมสีให้ นี่ฮะจัดรวมสีก็สิมีเอ็นแถมไปนำครับผม เนี่ย ตัวนี้ก็ มีเอ็นแถมไปให้ได้ นะฮะได้ใส่ครับผมหรือว่า ท่านนำไปขายต่อก็ยังพอได้ค่าส่งครับผมได้ค่าส่งคืนอยู่ครับ ก็คือนี่ฮะเอ็นทางขายก็แถมไปให้ได้เฮ็ดได้ขายกัน อยู่ที่ลูกค้าครับผมนี่ฮะลูกค้าสั่งไปขายหรือว่าไปเฮ็ดเองนี่ฮะ ก็ได้เฮ็ดได้ลอง รายละเอียดต่อไปก็เป็นคืนชดหลอมไก่ครับผมคืนชดหลอมไก่ตัวนี้เป็นงาน ลูกค้าสั่งเขามาครับผมตัวนี้งานก็เฮ็ดแล้วแล้วครับสองชุด นี่ฮะลัก ยาวเก้านิ้วบวงหกนิ้วครับผม สำหรับลูกค้าที่ นี่ฮะโทรมาสั่งเฮ็ดก็เห็นรายละเอียดก็ โทรมาแจ้งที่อยู่ครับผมเดี๋ยวทางค่ายเซียนคืนสิได้จัดส่งเก็บปลายทางให้ครับผม นี่ฮะเดี๋ยวมาชมรายละเอียดเนื้องานก่อนจัดส่งกันครับนี่ เป็นคลื่นชนสามสิบบ่วงครับผมสามสิบบ่วงบ่วงหกนิ้วลักยาวเก้านิ้ว ต่อแบบล็อกครับผม นี่ฮะ รายละเอียดเนื้องานสังเกตได้ครับผมตัวนี้ต่อแบบล็อก ห่วงทองเหลืองเบอร์สิบหกครับผมห่วงทองเหลืองเบอร์สิบหก รายละเอียดเนื้องานความชัดเจน นี่ฮะลูกค้าที่สั่งเขามากอะ เบิ่งได้ตามภาพครับผมนี่ฮะชุดละ พร้อมลังเก็บครับผมชุดละห้าร้อยบาทครับผม นี่ฮะ พร้อมโดยลังเก็บนี่ฮะสองอัน นี่ฮะหนึ่งชุดก็จะได้ลังเก็บสองอันรวมส่งเบ็ดเซ็ตก็ห้าร้อยบาทครับผมเป็น บริการจัดเก็บปลายทางครับผมตอนนี้เพิ่นสั่งเข้ามาสองชุด นี่ฮะ อ่ะชุดแรกก็ชมไปแล้วเดี๋ยว ชมชุดที่สองครับผมรายละเอียดก่อนจัดส่งนี่ครับเพื่อความชัดเจนใน การซื้อขายสินค้าครับผมเป็นแบบล็อกครับ หรือว่าว่าสิเป็นครืนแขวนชุดดักนกควักเนี่ยเป็นหุ่นยางใหม่ๆครับที่กำลังทำเสร็จ ใหม่ๆนำมาเปิดขายให้พี่กันให้น้องกันในวันที่ สิบเก้าเดือนสองนี่ครับปีหกสี่ นี่ครับผมรายละเอียดเนื้องานครืนแขวนสี่สิบเอ็ดบวงครับนี่รายละเอียดครืนแขวนสี่สิบเอ็ดบวง ต่อสายหนาพีอีห่วงทองเหลืองครับผม รายละเอียดเนื้องานความชัดเจน ก็ตามที่แจ้งแหละครับผมให้ลูกค้าสังเกต รายละเอียดเนื้องานตามภาพเลยครับผมตัวนี้มักชอบก็ทักเข้ามาครับ นี่ฮะเป็นรายละเอียดสินค้าใหม่ๆครับผมที่ทางขายได้นำมาเปิดขาย หรือว่าว่าที่เป็นหุ่นยางนกเขานกกวักนกกระปูด นี่ครับผม นี่ครับ สนใจก็ ติดต่อเขามาทักเขามาครับผม รายละเอียด ทางค่ายก็แจ้งให้ได้ทราบกันเรื่อยๆตามวันที่ครับผมตามวันที่นี่ครับรายละเอียดหน้าร้าน ขายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ครับผมก็ฝากบอกต่อๆไปนำครับผมสำหรับท่านที่เคยจบงานกับค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ หรือว่าท่านที่กำลังเห็นกำลังเข้าชมกดติดตามไปเลยครับผมทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ มีรายละเอียดใหม่ๆสินค้าใหม่ๆหรือว่าโปรที่ทั้งค่ายได้นำมาจัดให้พี่ให้น้องก็สิได้แจ้งให้ได้ทราบกัน ตามวันที่กับผมก็ขอฝากรายละเอียดสั้นๆเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ